ในแต่ละวันผมของผู้หญิงเราต้องเจอกับความร้อน มลภาวะ และแสงแดดที่ทำให้ผมแห้งเสีย แต่ฟ้าก็มั่นใจ เพราะฟ้ามี l'angel เป็นผู้ช่วยค่ะ ไม่ว่างานไหนๆฟ้าก็มั่นใจ l'angel Luxury ค่ะ l'angel Luxury ผลิตภัณฑ์นางฟ้าสำหรับนางฟ้าเช่นคุณ
หลังจากที่ยืดเสร็จ หนีบเสร็จแล้วการลงครีมล็อกหรือที่เราเรียกกันว่าครีมโกรก
อ๋อโกรกเพื่อจะล็อก้ไว้นั่นเองอือฮึ
บานๆเพื่อที่จะล็อกให้ไอ้ตรงเนี่ยอยู่ได้ไปตลอดก็คือเรามาลงครีมโกกตอนนี้ง่ายแล้วครับครีมล็อก
ค่ะ อืม
ง่ายแล้วก็คือแบ่งผมเหมือนเดิมนะครับเเก็บสี่เหลี่ยมด้านบนเอาไว้แล้วก็จากสี่เหลี่ยมด้านบนไปซ้ายมือจากสี่เหลี่ยมด้านบนไปขวามือแล้วก็สองส่วนด้านหลัง
อือฮึ
เหมือนเดิมครับสองส่วนด้านหลังเนี่ยไล่ลง ไล่ลงครีมล็อกหรือครีมโกกตั้งแต่ช่อท้ายทอยขึ้นไป นะครับ
อืมค่ะ
ไล่ลงไปจนถึงช่อชั้นบนแล้วก็สองข้าง ซ้ายขวาเส้นผมไม่ควรที่จะถูกคลิปหนีบที่เป็นโลหะหรือพลาสติกก็แล้วแต่ไม่ได้เลยเอาแล้วจะแบ่งผมยังไงครับ
อืม
เราใช้วิธีแบ่งผมด้วยน้ำยา
อืม อืมเอาน้ำยาคืออาจจะว่าแบ่งลงมาแล้วก็น้ำยาปาดไปก่อน
นึกออกไหมครับ น้ำยาป่าถูกต้อง
อือฮึอย่างนี้จะดีที่สุดอืม
นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นาที ทำไมต้องทิ้งไว้
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นาทีน้องเบ
อืมอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
น้องเบลองทายสิ
คิดว่าน่าจะทำให้ให้น้ำยามันทำปฏิกิริยาด้วยแล้วก็ล็อกด้วยก็อาจต้องใช้ระยะเวลาในการทำปฏิกิริยาเคมีนิดนึง
แต่ หัวไหนควรจะ ยี่สิบห้า สามสิบ หรือสามสิบห้า
อ๋ออยู่ที่สภาพเส้นผมด้วยใช่ไหมคะ
ตอนแรกนึกออกไหมครับที่เราแบ่งเส้นผมความเสียของเส้นผมเป็นสามระดับ
ใช่ เสียมากกลางน้อยอือฮึ
ถูกต้อง ถ้าเส้นผมเขาเสียมากๆเนี่ยใช้เวลาให้น้อย
อือฮึ
ก็คือยี่สิบห้า นาทีก็พอละ
อือฮึ
ถ้าเสียกลางๆก็ สามสิบ นาที
ถ้าผมแข็งแรงมากๆก็ต้องนานหน่อย
ก็นานหน่อย นะครับแล้วก็จะล็อกอยู่ในลักษณะนั้น
อืม ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณนั้นนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรารีดตั้งแต่โคนนะครับถึงปลายแต่อย่าให้น้ำยาล็อกไปแช่อยู่ที่โคนเป็นก้อนๆแต่ถามว่าครีมโกกหรือครีมล็อกเนี่ยสามารถที่จะโดนหนังศีรษะได้ไหมได้นะครับ
อืม อ๋อตัวนี้สามารถโดนได้ละอืมค่ะ
สามารถโดนได้แต่ว่าอย่าให้ไปกระจุกอยู่เป็นก้อน
อย่าให้ไปกระจุกเป็นก้อนที่มันเป็นครีมเหมือนลักษณะเหมือนครีมนวดใช่ไหมคะที่มันจะเป็นก้อนอย่างนั้นอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ เราสามารถที่จะรีดใช้นิ้วรีด
อือฮึ ลักษณะที่อาจารย์บอกว่ารีดนี่คือใช้นิ้วค่อยๆรีดออกมาไม่ใช่ไม่หวีแล้วนะคะหวีไม่ได้เลย
ใช้นิ้ว ใช้นิ้ว ไม่หวีนะครับ เอ่อเทคนิคนะครับเอ่อเท่าที่เรียนมาผมเปียกห้ามใช้หวี
อืม
แต่สามารถไหมสามารถก็ใช้หวี
ที่มันซี่ห่างๆอืม
ห่างๆ ใช่
มีวิธีเช็คไหมคะว่าเนี่ยได้แล้ว
ก็คือตัวเวลานี่จะเป็นตัวบอก อย่างที่เราบอกว่าถ้าผมเสียมากให้ใช้เวลาที่น้อย
อือหือ
ถ้าผมเสียน้อยใช้เวลามาก ถ้าผมเสียกลางๆก็คือสักประมาณ สามสิบ นาทีล้างออกแล้วก็มาเป่า
อืมล้างก็ล้างด้วยน้ำสะอาดปกติ
สำ อ่าใช่
ห้ามแชมพูนะคะ
ห้ามแชมพูแต่เราสามารถที่จะทรีทเมนต์ได้
สามารถที่จะตอนนั้นคือล้างทำความสะอาดออกไปให้ให้เกลี้ยงแล้วณตอนเนี้ยชั่วโมงสุดท้ายนี่คือว่าเราใส่ตัวอาหารผมหรือว่าเป็นทรีทเมนต์ที่มันแต่ไม่ควรอบไอน้ำไม่ควรอะไรหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ในขั้นตอนแรกสักประมาณ สาม ครั้งในการสระ
อือฮึ
ไม่ควรที่จะอบไอน้ำ เพราะอะไรครับ
อืม
อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าความร้อนเป็นตัวเปิดเกล็ดผม
อืม
ถ้าความร้อนจากเครื่องอบไอน้ำไปเปิดเกล็ดผม เคมีที่ฝังอยู่เคมียืด
ก็เท่ากับว่าเอาเคมีออกมาด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ก็จะเปิดโอกาสให้เคมีหลุด
มันก็จะมีสิทธิ์ตรงที่ว่าผมมันเริ่มคลายหรือฟูหรือว่าตีกลับ
ถูกต้อง กับ ถูก
ประมาณนั้นไม่ไม่ตรงละ
ไม่ควรที่จะอบไอน้ำ แต่หลังจากนี้สักประมาณ
อืม
แปดแชมพู ก็คือถ้าแปดแชมพูสระสักประมาณ แปด ครั้ง มันก็จะกินเวลาไปประมาณ เกือบเดือนละเกือบเดือนละอันนั้นนะถึงจะเริ่มอบไอน้ำได้
อาทิตย์สองอาทิตย์เกือบเดือนประมาณนั้นนะอืม ค่ะ
ในกรณีเนี้ย เอ่อ เราเริ่มจะเห็นแล้วว่าช่างเนี่ยยืดผมดีไม่ดี
จะเข้าจะเห็นตอนอาทิตย์ที่สองขึ้นไปจนถึงหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ถูกใช่ ใช่ครับ ตอนนั้นนะเราจะรู้แล้วว่าโหช่างร้านนี้เออยืดผมดีนะยืดผม
อืม
ตอนนี้เรามันมันจะฟ้องได้
ทีนี้ย้อนกลับมาสู่ตอนที่ล้างผมนิดนึงค่ะอาจารย์ก็คือล้างให้ให้สะอาดเลยแล้วก็ค่อยลงเป็นครีมนวดหรือว่าเป็นครีมอาหารเสริมหมักไว้นิดนึง
ครับ ใช่
ได้ใช่ไหมคะณตอนนั้น
ก็คือลูกค้าอาจจะนอนหมักทรีทเมนต์ไว้ที่เตียงสระสักประมาณ
อืม
ห้า นาท
ห้านาที
ี เสร็จแล้วก็ล้างออก
ล้างให้เกลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ
เสร็จแล้วก็พาลูกค้ามาที่
เก้าอี้
เก้าอี้ แล้วก็ทำการซับน้ำให้แห้ง
อืม
สามารถที่จะใส่อาหารผมเมื่อตอนที่เราใส่
เมื่อตอนครั้งแรกตั้งแต่
ครั้งแรก
ครีมเอ่อเอ่อตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
ครีมยืดตัวที่หนึ่ง
แล้วก็มาตัวขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าสามารถที่จะใส่อาหารผมแล้วก็กันร้อนเพิ่มเข้าไปได้อีก
ใช่ ได้
ทีนี้ในส่วนที่ตอนสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ควรไหมคะที่จะมีการไดร่วมด้วยกับกับหนีบให้ลูกค้าจริงๆขั้นตอนนี้มันควรแค่จะเป่าอย่างเดียวพอไหมเอ่ยจะได้เห็นว่าผลการยืดเนี่ยเป็นยังไง
ปกติแล้วที่ผมทำเนี่ย ผมจะเป่าอย่างเดียว
เป่าอย่างเดียวมันถึงจะเห็นชัดใช่ไหมคะว่าผมยืดแล้ว
เป่าอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยลูกค้าออกทั้งอย่างเป่าอย่างเดียวเลย
เพราะว่าที่ลูกค้ามายืดเนี่ยคือขั้นตอนก็คือประมาณว่าเขาต้องการที่จะตื่นมาสระผมแล้วมันตรงอยู่อย่างนั้น
ใช่ ไม่ต้องไปเข้าร้านใดสระเสร็จแห้งก็ตรงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะเป่าโชว์เลย
อืม
แล้วก็ลูกค้าออกจากร้านได้เลย แต่มีบางเคสที่ไม่สามารถ
อืมฮึ
เคสไหนที่ไม่สามารถที่จะเป่าอย่างเดียวแล้วผมตรงได้ก็คือผมที่เสียค่อนข้างมาก
อืม
นั่นแหละครับ เขาไม่สามารถที่จะเป่าอย่างเดียวเขาอาจจะต้องมีการไดร่วมเข้าไปด้วย
อืม
ในทุกๆครั้งแต่เราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าการยืดและการไดร่วมในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นการไดร่วมเพื่อที่ให้เขาทำการไดได้ง่ายขึ้น
อืม
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
ก็คือแทนที่จะเป็นผมที่ค่อนข้างฟูหรือว่าหยิกมากๆ
อืม
แล้วเข้าร้านสระไดร์ในแต่ละครั้งเนี่ย คือมันค่อนข้างใช้เวลานาน หรือตัวเขาเองไปเซ็ตผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างนาน
ครับ อืม
อย่างนี้คือต้องมีการคุยแล้วก็
ใช่
ตกลงกับลูกค้าหรือว่าพูดถึงแนวทางเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ณตอนแรกที่วิเคราะห์เส้นผมลูกค้าเลยป่ะคะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้อง
และสำหรับขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราเป่าผมลูกค้าและให้ลูกค้าออกจากร้านเนี่ยค่ะ ทีนี้มันจะมีขั้นตอนที่อยากจะให้เขากลับไป take home หรือเข้าไปดูแลตัวเองที่บ้านหลังจากที่ยืดผมไปเนี่ย อาจารย์มีเทคนิคยังไงอยากจะฝากบอกไหมคะที่จะให้ช่างเนี่ยฝากเตือนลูกค้าไป
อืม สามวันไม่ควรสระผมหรือประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำไม่ควรที่จะให้ผมเปียกหรือผมโดนน้ำส่วนใหญ่แล้ว
อืม
<coughs> ลูกค้าจะถามว่าถ้าไม่ให้ผมเปียกไม่ให้ผมโดนน้ำด้านหน้าจะล้างอย่างไร
อืมใช่ค่ะ
อืม
ก็คือสามจริงๆประมาณสักสามวันไหมคะอาจารย์
สักสักประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงก็
สี่สิบแปดชั่วโมงสองวัน
ยี่สิบสี่ก็ประมาณสองวันแต่เราส่วนใหญ่ช่างจะบอกสามวันเผื่อๆเอาไว้
อืม สามวันเผื่อไว้
เสร็จแล้วเนี่ยตรงไรผมบริเวณหน้าผาก
อืม
ตรงนี้สำคัญครับเวลาลูกค้าจะอาบน้ำเนี่ยใส่ใส่หมวกคลุมผมแล้วก็จะเอาผมหรือเอา ที่รัดผมก็ได้นะครับโดนัท
ที่เป็นผ้านะคะ แล้วก็ครอบไปอีกทีไม่ให้เขาโดนผมแล้วถ้ามันเปิดเผลอไปมีแบบน้ำโดนเปียกนิดหน่อยต้องรีบเป่าให้แห้งเลยไหมคะอาจารย์
รัดเบาๆไว้ ให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุด
ในกรณีนั้นให้เร็วที่สุดแล้วก็หลังจากยืดไปใหม่ๆเนี่ยไม่ควรที่จะไดเลย
อืม อืม
ก็ควรจะใช้ใส่ความร้อนไปเบา
ก็คือจริงๆแล้วก็คือกลับไปสระเองที่บ้านเป่าปกติเบาๆลมอุ่นๆก็พอใช่ไหมคะ
ๆเป่าใช่ ใช่ลมอุ่น
ทีนี้สามวันแรกนี่รวมจนถึงการเหน็บกิ๊บหรือว่ามัดผมด้วยไหมคะ
อืม ตัวนี้ห้ามถ้าจำเป็นจริงๆอย่างเช่นจะต้องใส่หมวกทำงานก็คือ <coughs> ไม่ควรจะเกินสามสิบนาทีแล้วก็คลายเขาลงมาสักสิบนาทีแล้วถึงจะใส่กลับไปใหม่
อื ม เพราะมันไม่ควรที่จะแม้กระทั่งเหน็บหูก็ไม่ควรใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ไม่ควรเพราะว่ามันจะงออยู่ในลักษณะ เหน็บหูตลอดเคยเจอปัญหานี้
อืม
ยืดใหม่ๆครีมยืดเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆจะเจอปัญหาอย่างเงี้ย
อ๋อ มันจะเป็น
เป็นเป็นงอจะ
เป็นงอเลยใช่ไหมคะ
ทำไมถึงเป็นเอ่อก็โทษช่างอีกช่างก็บอกคุณเหน็บหูเอ่อลูกค้าก็บอกว่าช่างนั่นแหละไม่ยอมยืดตรงนี้ให้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับก็คือเอ่อตอนกรณีอย่างเงี้ย
อ๋อ
โทษลูกค้าได้เลยมันเป็นเป็นรูปหู
อืม
<laughs> เห็นชัดเจนนะครับตรงนั้น
อืมค่ะ
แล้วก็ ไม่ควรที่จะห่างทรีทเมนต์หรืออาหารผมในขั้นตอนสุดท้ายที่ไม่ต้องทำการล้างออกเช่น
อืม
มีสระด้วยแชมพูหนึ่ง หนึ่งครั้งหรือสองครั้ง
ค่ะ
ใช้ครีมนวด แล้วก็อาหารผมในขั้นตอนสุดท้ายตอนผมแห้ง
อืม
หรือซิลกี้ก็ได้ครับ
ค่ะที่ใส่แล้วไม่ต้องล้างออกอืม
ที่ใส่แล้วไม่ต้องล้างออกในช่วงแรกๆกลาง แล้วก็ ปลายๆที่จะทำเคมีในขั้นตอนในตัวต่อไป เช่น สมมุติว่าเราอาจจะยืดสักสองเดือนละ เราอยากจะทำสี
อยากทำสี อ๋อค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วก่อนที่จะทำเคมีในแต่ละครั้งแต่ละครั้งควรจะบำรุงมาก่อน
ถูกต้อง
จะดีกว่า
ใช่ครับ
นะคะเป็นการเติมสารอาหารเข้าไปในผมก่อนที่เขาจะไปถูกทำลายนิดนึงในในกระบวนการของเคมีแต่ละอันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับน้องเมย์
อืมค่ะก็วิธีการทำยืดผมนะคะวันนี้ก็ได้ข้อมูลแล้วก็เทคนิคเนี่ยค่อนข้างมากมายเลยแล้วถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจริงๆที่บางครั้งนะคะที่เรามองข้ามไปหรือว่าบางครั้งเนี่ยคิดว่าเอ๊ะไม่เป็นไรอย่างเช่นนะคะก็คือผ้าที่ค่อนข้างเปียกนะนะตอนแรกที่ตอนเราหนีบผมใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเปียกหรือว่าชื้นนิดนึงเราหนีบแล้วลงไปเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าท้ายทอยทำไมเอ๊ะมันหยิกจังเลยแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการดูแลหลังจากยืดผมไปแล้วเนี่ยไม่ควรจะเหน็บผมเอยไม่ควรจะโดนน้ำในช่วง
ใช่ครับ อือหือ
สองถึงสาม วันแรกแน่นอนนะคะเรายืดผมทั้งทีแล้วก็ลูกค้าเองก็ควรจะกลับไปดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะตามคำแนะนำของช่างที่แนะนำไปด้วยและก็ทางช่างเองนะคะก็อาจจะต้องศึกษาวิธีการแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้
ใช่ครับ
เพิ่มเข้าไปนะคะจากผลลัพธ์ที่คุณเคยทำดีอยู่แล้วนะคะตอนนี้อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาแล้วก็ประทับใจมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันคือรายละเอียดที่เราจะต้องใส่เข้าไปความใส่ใจมันเล็กน้อยจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างผ้าเอยอย่างการหนีบองศาต่างๆมันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคุณภาพของผมที่เราจะได้หลังจากเสร็จงานนะคะอาจารย์
ใช่ ถูกต้อง ใช่
แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์วินัยมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในการของเรื่องยืดผมสำหรับเราวันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและสำหรับนะคะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าได้ความรู้มากๆเลยกับการยืดผมที่ถูกต้องนะคะรวมไปถึงเทคนิคต่างๆและรายละเอียดต่างๆนะคะที่ช่างทำผมไทยควรจะทราบเอาไว้นะคะเพื่อจะให้ยืดผมของลูกค้าเนี่ยให้ตรงตั้งแต่โคลนจรดปลายผมเลยทีเดียวนะคะและสำหรับหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คำถามที่สงสัยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการทำผมของคุณและก็ซาลอนของคุณนะคะรวมไปถึงคุณมีเคล็ดลับดีๆนะคะอยากจะแชร์เข้ามานะคะส่งเข้ามาหาเราค่ะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะช่างผมไทยต่างๆนะคะสามารถที่จะติดตามพวกเราได้อีกนะคะกับเนื้อหาของผมในขั้นตอนต่อไปหรือเรื่องราวต่อๆไปได้ค่ะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย แล้วสำหรับวันนี้นะคะเบย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ